ไม่น่าจะมีหลายไส้ก็ได้ค่ะ มีเส้นมีเส้น
อันนี้ขาหมูย่างคากิย่าง โอ้ยน่ากินอ่ะ น่ากินอ่ะคลิปเนี้ยเขาจะจั่วหัวว่า street food จีนเลยนะ
เดี๋ยวเขารอให้ไข่สุกแล้วเขาค่อยใส่ไส้ให้ มันมีไส้ให้บะหมี่เย็นย่างชีสไก่งวงอบชีส
โอ้อันนั้นเขาโรยพริกหม่าล่าด้วยน่ากินมากอ่ะ น่ากินมาก คลิปสตรีทฟู้ด
นี่ปูมันเลิศไหมมันเลิศไหม
ไก่งวง
ไส้ต่างๆ1 2 3 4 5 6อะไรอะไรอย่างเงี้ย
อบชีสเย็น
บรรเทาอาการไอและแก้ยุ่งดูอะไรของพี่อยู่อะ
ตรงนู้นมีหม้อไฟ โอ้โห ตอนนี้นะคะปูก็อยู่ที่ร้านหม่าล่าแล้วค่ะอยากจะมากินร้านนี้มากๆเลยนะเพื่อนๆคือขายดีอะข้างในก็คนแน่นแล้วอะแล้วก็ด้านนอกเนี่ยก็จะมีสองหม้อดูสิเดี๋ยวเรามาเลือกไม้กันยังไม่รู้นะว่าไม้อะไรกี่บาทอะไรยังไงปะ นั่งเลยเราอันนี้แหละ แล้วเราจะบอกเขายังไง อ๋อเขาก็จะให้น้ำซุปหม่าล่ามาก่อนเลยแล้วเราก็ หยิบไม้เอาเหรอ เอาอะไรดีอะ เอาเต้าหู้ไหม
จะเอา
ไส้เหรอ อ๋อแล้วเขาก็จะไปลวกอ่ะแล้วเจ๊เอาอะไรอีก
เอา เรื่องอะไรอ่ะเต้าหู้ชีสอ่ะไอ้ที่มันลูกชิ้นมีชีส
ก่อนพอเราเลือกปุ๊บเขาก็จะลวก แล้วเราเอาอะไรอีกอ่ะ
藕吃不吃？藕，
อ๋อรากบัวไม่เอา
海带，
อันนั้นอะไรอ่ะ
海带，
ไข่ได้คืออะไรสาหร่าย
สาหร่ายสาหร่าย
อันนั้นเอาไหม อ๋ออันนี้เราสั่งแล้ว
脆皮豆腐，
เอาไส้กรอกแล้วกัน
火腿肠。
อ่าฮะโอเค นี่ค่ะก็จะมีเครื่องปรุงดังนี้นะคะพริก
ลูกชิ้นเรา
1块。
เพื่อนๆค่ะยาวแบบนี้เลย นี่ปูสั่งไส้กรอกก็อันนี้อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเรามาชิมกันนะ อากาศเย็นๆต้องกินอย่างนี้แหละมาค่ะเพื่อนๆอันนี้เราชิมก่อนนะเรายังไม่ได้ปรุงพริกนะคะ น้ำซุปอร่อยมาก ออกเค็มนิดนึงนะเดี๋ยวเราลองปรุงใส่พริกลงไป
อ๋อจะมีราคาว่า
แต่เผ็ดแล้วอะ นี่ค่ะพริกเขา ใส่ไปนิดนึงแล้วกันเนาะเดี๋ยวแสบท้อง
เผ็ดเข็มทอง2 หยวน
แล้วก็มีกระเทียม เผ็ดเข็มทอง2 หยวนเหรอก็10 บาท
เต้าหู้ปลา3 หยวน
โอ้
你快点，等会儿那个老板要关了，就拿不到东西了。
โอ้ว้าว
จะสุ่มๆมีเมนู1 หยวนด้วยนะบุก1 หยวน
บุก
เส้นบุก
อร่อย เผ็ดมาก อร่อยมาก อร่อยอ่ะ
เนี่ยเพิ่มได้อีกนะอันนี้เป็นอะไรไม่รู้อ่ะเขียว อุ้ยอันนี้
นี่ถ้ามีเน็ตเยอะๆอยากจะไลฟ์เลย อ๋อโอเคเขาบอกว่าเปิดแล้วปิดด้วย เนี่ยอย่างนี่ อ๋อ
นี่
เอามาชิมอันนึง นี่นะคะเพื่อนๆ กุนเชียงเลยอ่ะ
รู้แต่ว่าก็แปลกนะบ้านเราหม่าล่าหม้อไฟอ่ะเราไม่มีกุนเชียงนะ
อ๋อ
ก็จะเป็นแบบเครื่องเต้าหู้เฉยๆ
อร่อยมาก อร่อยเลย ออกเค็มนิดนึงเค็มเค็มเผ็ดเผ็ด
ว่ามันนุ่มเร็ว
อันนี้เขามาเป็นคู่นะน่าจะเป็นปังโก ชิมกัน ปังโก ปังโกในน้ำซุปหม่าล่า
บ้านเราไม่มีเหมือนกัน
แต่หม่าล่าเขาจะออกเค็มๆนิดนึงนะเพื่อนๆ ไส้กรอกมันกูว่ามันไส้กรอกมันแป้งเยอะไปอ่ะมันเป็นไส้กรอกแป้งอ่ะมันเลยไม่อร่อย
ไม่ว่า กลายเป็นว่ากุนเชียงมันโอเค
กุนเชียงอร่อย
มีความหวานเข้ากับความเค็มของน้ำซุปอ่ะ
ใช่กลายเป็นกุนเชียงอร่อย แต่เราก็ลองชิมแค่นี้แหละเพราะว่า คลิปเนี้ย กูต้องพาเพื่อนๆกินหลายๆอย่าง Street Food China 14เหรอ2 คน14เหรอ
พี่ก็ว่า
คนละ7เอง
คนละ7
你想吃啥味的？
手打柠檬茶，精选正宗广东香水柠檬，味道主打柠檬茶。精选正宗广东香水柠檬，味道纯正，无添加，
โอ้
要喝就喝，邻里手打柠檬茶。精选正宗广东香水柠檬，味道纯正，邻里手打柠檬茶。
มาล่ะ
เราต้องเลือกเลยเหรอ
精选正宗广东香水柠檬，味 道
<laughs> ไม่รู้อ่ะทาไปเลย
Sweet and spicy, what is it?
纯正，无 添加，要喝就喝，
เขาไม่รู้เรื่องอ่ะเจ๊
邻里手打柠檬茶。
อ่า
精选正宗广东香水柠檬，味道纯正，无添加。
แค่นี้เหรอ แล้วไหนไหนไหน อือหือ โอ้โหน่ากินมาก ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะเพื่อนๆ สั่งที่ท่าไหนไม่รู้เมื่อกี้มีคนจีนที่เขาพูดภาษาอังกฤษได้นะคะเขาช่วยเราสั่ง แต่เขาบอกว่าไอตัวเนี้ยมันจะ sweet and spicy นะ ก็ไม่รู้มันจะอร่อยหรือเปล่าก็คือแบบเอามาทาแป้งเฉยๆอะไม่เห็นมันจะมีไส้อะไรเลย
เฮ้ยมันมีไส้อยู่
เอามีไส้เหรอ
ตรงกลาง แล้วก็ คือตรงกลางอ่ะมันเหมือนแป้งประกบกันอ่ะแล้วก็มีแบบทาไส้ไว้แล้วก็อันเนี้ยเขาแค่เพิ่มซอส
อ๋อมีไส้ตรง อืม
ด้าน
ไหนมาอ่ะให้น้องแกะมานิดนึง
เดี๋ยวอันนี้เจ๊ก็อมไปแล้วนิดนึง <laughs> เพราะว่าเจ๊ต้องกัดอ่ะมันร้อน
เดี๋ยว <laughs> เจ๊อม อ๋อร้อนนะ
นิดนึงนะกินด้วยกันเนาะ
มาน้องกัดเลยเออกินด้วยกันเนาะเราเป็นพี่น้องร่วมสาบาน
แบบไม่โดนน้ำลาย
เราพี่น้องร่วมสาบานกันอยู่ในตลาดอยู่แล้ว
อืม ประมาณเลย ใช้ได้นะ
อืม
ใช้ได้นะมันเป็นแบบแนวแบบตุรกีเป็นอะไรนะ นิดๆอ่ะแบบแข็งนิดอ่ะแป้งนานนิดอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออคล้ายๆแป้งนานแถบพวกตะวันออกกลางอ่ะเพื่อนๆ อืม เผ็ดจริงอร่อยอร่อย
แต่ว่าโอเค อร่อยเนาะต้องกินร้อนๆเลยนะแบบหนาวๆอย่างงี้แบบ
อืม
กินเลย
แล้วเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆนะ ไปกินกันต่อคือวันนี้พุงแตกไปเลยคลิปเนี้ยพุงแตกไปเลย นะ <laughs> โอ้
เฮ้ยมันมีความหวานนิดๆจีนกู
หรอ
มันก็ไม่หวานมาก
แค่กล่องก็น่ากินเนาะ
บรรทัดที่สามนะ
เออ
ยัง
สั่งเลยนี่นะพี่
ไม่มีไม่ เหมือนหยีเปล่าวะ
<laughs> อ่ะ เนี่ย นี่นะคะ ราคานะ เริ่มต้นที่8หยวนนะคะ เพื่อนๆ ส่วนเมื่อกี้เราสั่งตัวนี้ไปนะคะ เขาบอกอร่อย ก็จะใส่พวกลูกแพรแล้วก็ผสม โน่นนี่โห อร่อยแน่นอน อยากรู้อยากเห็นอยากรู้อยากเห็น <laughs> ส่งไม้ใกล้ไม้ภาพมันจะได้สวยๆ
อืม
เวลาลงคลิป
อันนี้ไม่เอาเสียงใช่ไหม
ไม่เอาเสียงไม่เอาเสียงบางทีก็เอาอยู่
พูดอะไรไปบ้าง
อยากรู้อยากเห็นอยากรู้อยากเห็น
ล้างครบทุกเม็ด สุดแบบ
3 ตัว 15 7 ตัว 30หนูว่านะ
ละชานกับลุชาน
อ๋ออันเนี้ย3 ชิ้นอะ10
ลุชานกับละชานต่างกันยังไงอะ
เออมันมีสองสายพันธุ์
อ๋อ
อ๋อไม่อยู่อันนี้ไม่มีอันนี้มี
อ๋องั้นก็ต้องเอา 15 หยวน
เอาแค่ 3 ตัวก็พอนะเราจะได้ลองอย่างอื่น
อ่า อาชี้ กินตรงนี้เลย
เรารอร้อนเลยอะรอหายร้อนอะ ตอนนี้นะเรานั่งรอหอยนางรมนะคะเพื่อนๆ4 ทุ่มกว่าแล้วก็ยังนั่งรอหอย <laughs> ไม่คืนนี้ไม่นอนก็ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เราบินกลับไฟเช้า ไม่ต้องนอนเดี๋ยวค่อยกลับไปนอนบ้าน นี่ค่ะเดี๋ยวเราโอ้โห
โอ้หอยเดือดหอยเดือด
โอ้โห
สามตัวด้วยกัน
ว้าวนั่งตรงไหนคะนั่งตรงไหนเก้าอี้
5หยวน
โอเคเชียร์ได้มาแล้วเรากินตรงไหนดี ตรงนี้เลยเนาะด้วยความที่สตรีทฟู้ดนะ
ตามสบายตรงไหนก็ได้ตามสบาย
นี่ไงแล้วก็ลุกจากเก้าอี้มาแล้วเราก็เอาตั้ง
<laughs> ใจโต๊ะ อันนี้โต๊ะ
เนี่ยโต๊ะ
โอเค โอ้โหอย่างอร่อย
ขำว่ะที่นั่งให้เรานะคะเพื่อนๆ
น่ารัก
อุ้ยน่ารักมินิบาร์
มินิ มินิมอลมินิมอลไง แบบมินิมอลมินิมอลมากเลยอ่ะตัวเอ่งอ่ะ
ใช มาเรามากินหอยกันดีกว่า
โอ้โห อืม
คืนนี้เราไม่นอนแล้วนะเราจะกินแบบ กินยันหลับ
ไลฟ์เลยไหมล่ะ
<laughs> ไลฟ์เปลืองเน็ตอีก
เริ่มกินไงเนี่ย
ไม่งั้นนะจะไลฟ์แต่ตอนนั่งกินหม่าล่าแล้ว
อุ้ยต้องถือต้องถือ ต้องแบบกินน้ำจากหอยก่อน เพราะน้ำจะไหล
นี่ค่ะเพื่อนๆ ชนหน่อยชนหน่อย
แป้ง
<laughs>
มีเสียงชนด้วย
นี่ค่ะก็จะมีพริกนะคะก็จะมี
ร้อนมือ
น่าจะเป็นกระเทียมหรือเปล่า
ร้อนมือ
ตกใจ
ไม่ไหวแล้วต้องวางร้อนไม่ร้อนหรอปู
อร่อย ไม่ร้อน
เปลือกมันร้อน ตัวใหญ่มากเลยอ่ะมัน
ตัวใหญ่นะคุ้ม3 ตัวเนี้ย15 หยวนก็ประมาณ75 บาทเนาะ
อืม
ก็ตกตัวเท่าไหร่อ่ะ
5 บาท
ถ้าบ้านเราหอยนางรมสุราษฎร์ไซส์เนี้ย
5 หยวน 25 บาท
ก็ประมาณตัวละ70อันนี้ตัวละ25 บาทเองเหรอแล้วทำเป็นแบบทรงเครื่องด้วยนะ
อันเนี้ยเท่ากับตัวละ25
เออ
อืม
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 ฟินมาก
อืม
กินของตัวเลยนะ นี่ค่ะ อบอวบ
อืม
โคตรดี3 ตัว75 บาทนี่โคตรถูกนะบอกให้
อืม
บ้านเราถ้าทรงเครื่องนี้ต้องมีฝาเป็นร้อยอ้าวใช่ไหม
อืม อืมอร่อยอร่อยอร่อยสดมาก
นี่ค่ะแตนตะระแดนแดนแดน
อ่ะช้อน คนไหมจะได้เห็นอืม
คนนิดนึง
นี่อันนี้คือ อันนี้คือสาลี่
เลยใช่ไหม
เออแล้วมันจะชื่นใจอ่ะ
นี่ค่ะเพื่อนๆ เขาบอกว่ามาที่นี่นะต้องลองกิน สาลี่ย่างแล้วก็เอามาตุ๋นนะคะใส่ลูกพีช ใส่ธัญพืชใส่เม็ดพุทรา นี่ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาชิมกัน ขายดีนะเนี่ยเจ้าเนี้ย
รอลิ้น
อร่อยมาก
ต้องชิมตรงสาลี่นะ
แล้วไม่หวานเกิน
ใช่ใช่ใช่
ถ้วยเนี้ย13 หยวนนะคะเพื่อนๆอันนี้คือสาลี่มันปะ อันนี้หรือลูกแพรลูกแพร
อันนั้นลูกพีชเออลูกแพร
อันนี้คือสาลี่เนาะ ขาวๆนี่นะ
ควัน
อร่อยกลมกล่อม
ชื่นใจเนาะอืม แต่ต้องชิมลูกแพร
ไอ้ที่สำคัญไม่หวาน
แต่ธรรมชาติอะมันไม่หลอกอ่ะ
ธรรมชาติเพื่อสุขภาพไม่มีการผสมน้ำเชื่อมเนาะไม่ใส่น้ำเชื่อมน้ำตาลเลยนะเนี่ย
อร่อยอ่ะ
อร่อยมาก ใครมาที่เมืองหยีซางนะคะเพื่อนๆแนะนำเลยว่า
อืมหายหนาวเลยอ่ะ
เวลามาเดินCBM
ดี CBD
CBD โอเคอุยตายแล้ว CBD นะ มากินหอยนางรมทรงเครื่องแล้วก็ไปกินชาบูหม่าล่าแล้วก็ตบท้ายด้วยของหวานอันนี้ค่ะสาลี่ย่าง ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรอ่ะ สาลี่ย่างทรงเครื่องเหรอ
กินอะไรก็น่าอร่อยเนาะ
อร่อยจริง
แต่มาอร่อย
อร่อยมาก อันเนี้ย คือหวานหวานอมเปรี้ยวแบบธรรมชาติอ่ะ และที่สำคัญนะใครมาดูคลิปปูนะซื้อทัวร์กับปูด้วย เนี่ย Miracle Tour Thailand by Guide Poo นะคะกดไปที่เพจเลยบ้านฟ้า มีขายทุก period ทุกเส้นทางนะคะแต่บางทีเราไม่ได้อัพเราไม่ได้ยิงโปรโมชั่นออกไปนะแต่เพื่อนๆทักมาถามได้เลย ปูไม่เคยยิง ad นะมันจะเป็นยิงแบบ ที่เขาโพสต์กันบ่อยๆอ่ะก็คือโพสต์กันบ่อยๆเราไม่ค่อยได้โพสต์บ่อยไงบางทีเรายุ่งๆไงแต่ก็คือทักมาได้เลยนะคะเรามีบินออกทุกเดือน แนะนำรีบมาตอนนี้หน้าหนาวอากาศฟินเวอร์
เดี๋ยวยายเจ๊นี่ต้องระวังหน่อยนะ
โอ้น่ากลัว
你只要两斤，就只搞两斤。
ดูถ้าทางจะเที่ยวแล้วเจอคนต่างชาติเจอคนต่างถิ่นบ่อย
你只要两斤，我给你搞两斤。
เอามาใครแบบ
ช่างอ่ะ
อ่ะช่างใหม่ ช่างใหม่
พี่กินหมดนะปู
กินไปเลย
好，两斤。
3 ขีด
两斤นะ
两斤，两斤。
ได้แล้วนะคะ สตรอเบอรี่ลูกใหญ่
เราต้องมียิ้มกับแม่ค้าใช่ไหมคะ
เราต้องไม่ยิ้มกับแม่ค้านะ
เราก็ต้องจริงจัง
ใช่ แม่ค้าคนนี้เป็นตาช่างแบบว่าเรามองเห็นขีดก็ยังพอได้นะ แต่ไอประเภทที่แบบ
โบราณ
โบราณอ่ะ คือเขารู้ของเขาเองอ่ะ
โบราณ
เราไม่รู้อ่ะ <laughs> นี่ได้มาอีก20หยวนนะคะ
มา เขาแบบ เท่าไหร่เนี่ย สัก5 เซนได้เนาะลูกหนึ่งอ่ะกว้างสัก5
100
เซนได้ไหม
เออ ลูกมันใหญ่ ก็จะเป็น อ๋อ เป็นลักษณะแทะเหมือน ขาไก่หม่าล่านะคะ เนี่ยเหมือนขาไก่หม่าล่า หม้อไฟหอมกลิ่นหม่าล่ามาก เนี่ยดูดิเพื่อนๆ น่ากินมากเลยอ่ะ หม่าล่าเยอะนะคะ หม่าล่าเยอะ ต้องลองอ่ะ ถนนนะเต็มไปด้วยของกินมากมายเลย
以后有那个会员群，我可以按会员价的，而且你。
นี่น่าจะอร่อย อ๋อมีหอยมีปูมีกุ้ง เนื้อย่าง อะไร
บัวลอย งาดำอะไรประมาณนั้น
สิ น่ากิน
มีคากิย่างเป็น
เออว่ะคากิย่างจริงด้วย
เป็นเต้าหู้
เนาะ
น่าจะเป็นสาหร่ายห่ออะไรสักอย่าง
หอม
我要生活口感，15是吧？
อันนี้ก็น่ากินนะ
เอออันนี้อะไรอะไรก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้อะ
อันนี้น่ากินนะ เหมือนซาลาเปานะ พวกของหวานนะคะ พวกขนมหวาน โอ้ที่นี่เขานิยมเอาคากิมาแบบย่างนะคะ แล้วก็ใส่ซอส กินอ่ะโรตีเหรอ
加速的时值，或者达到更高的音符，或者和弦节奏的加速等。最后的两小节则使用完成式来结束音乐，我们把它叫做 cadential idea，代表了整个主题旋律结束的一种方式。我们可以使用完全正格中。
หอย ไข่ อ๋อมันคืออันนี้เหรอ ค่ะเพื่อนๆได้แล้ว ตอนแรกคิดว่าขายแบบขายเป็นไม้อะไรอย่างเงี้ยที่ไหนได้ <laughs> ที่นี่เขาขายเป็นกำค่ะ ได้ปลาหมึกย่างมา กำหนึ่งเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่า ร้อนๆเลย คือมันเปลืองไม้มาก มันเปลืองพื้นที่มาก มันจะยาวไปไหนแต่ว่า มันมีจริงๆอ่ะกินได้แค่นี้ อืม อร่อย อืม ไปเดินกันต่อ อืม มีอะไรกินอีกเนาะ โอ้ อันนี้ก็เป็นซุป ร้อนๆเนาะ ดูเป็นหม้อน่ากินมาก ต้องหม่าล่า โอ้อันนี้ร้านขายอ้อยนะคะ อ้อยเนี่ยเขาเอาไม้เนี่ยมาชั่ง อ้อยชั่งเป็นกิโลเลยนะคะ แล้วจากนั้นเขาก็ถึงจะไปฝานให้นะ ก็คล้ายๆทุเรียนบ้านเราอะ เนาะ ชั่งเป็นลูกแล้วก็มาค่อยมาปอกเปลือก
ไม่แต่ว่าเราไม่เคยเห็นแบบนี้
<laughs> คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปูด้วยนะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย